สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับนับมือโก้ไปหนาเงินสีใส่กับแห้งหลายพี่น้องครับ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วครับ ตลาดครับตลาดตลาดมาแรงตลาดยังไงตลาดเสรีไทยครับ พุทธมณฑลสาย5ครับ พุทธมณฑลสาย5ครับ คำว่าพุทธมณฑลนี่เพิ่นสิคือจังหวัดใดครับผมครับ จังหวัดนครปฐมบ่ครับนอ เอา ผมบอกชื่อตลาด ตลาดเสรี โอ้ นี่เด็ก บ่น่าผิดครับ ตลาดเสรีพุทธมณฑลสาย5ครับ เทศกาลกินเจมื้อใด2ถึง11ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งสถานที่จัดงานมาแรงคอนเสิร์ตเปิด ฤดูกาล วันที่2ครับ หมายถึงว่า on tour ได้พี่น้องครับ <laughs> on tour กรุงเทพ ครับกรุงเทพและปริมณฑลครับ วันแรกครับวันนี้ครับ วันแรกครับ บริเวณลานเพลินตรงจุดนี้ครับพี่น้องครับ
สาขาโลตัสพระราม1สาขาเวิลด์มาร์เก็ตสาย3สาขาพุทธมณฑลสาย4และสาขาตลาดเสรีสาย5เริ่มแล้ววันนี้มาเติมความสุขให้เต็มหัวใจในเทศกาลพิเศษแบบนี้กันเยอะๆนะครับ
ตลาด เสรี นี่ครับบริเวณน่าจะเป็นตรงนี้ครับเห็นทีมงานคอนวอยเฮา รถ บ่หลับบ่นอนครับเพิ่น น่าจะ กำลังจะ เริ่ม ครับตั้งเวทีแล้วครับผมเดี๋ยวผมพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ลูกๆมันสิได้อยู่จั่งใดนอนนี่เนาะ อยู่จั่งใดมีหม่องเซาหม่องอยู่บ่ล่ะลูก ฮะ มาอยู่ตามฟุตบาทนี่บ่ คันเวทีเพิ่นเฮ็ดแล้วกางแล้ว ก็พอได้อยู่ใต้เวทีครับพี่น้องเนี่ยอันนี้ทีมงานครับบ่หลับบ่นอนครับ ไม่หลับไม่นอนเป็นยังไง
แล้วปาโก้หลับนอนหรือยังครับ
ไม่นอน คนอย่างป๋าโก้ไม่นอน ขับมาทั้งคืนก็ไม่นอน
ครับ
ได้ยังกิน
ครับแต่ฮอดกันเลยผมมาฮอดบ้างไงๆนะ
แม่นบ่
ครับ
รถติดไหม
แม่นรถติดละ
รถติดครับ
จอดนอนเอาไว้ผมมาบังออกมาบัง
บ่ ดีแล้วดีแล้วจอดนอน ปลอดภัยไว้ก่อนพอดี ซาครับรถจอเนี่ยจักหน่อยไปแก้ไขให้เพิ่นมาได้เมื่อคืนนี่ซอยกันเสียเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง บ่กว้างพี่น้องแต่ว่าก็ทรงสียาวอยู่พี่น้อง แต่ก็ไม่กว้างมันถนนนำครับพี่น้อง เบิ่งแล้วบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ กั้นเอาถนนนำบ่หรือจั่งใดครับเดี๋ยวอัปเดต สถานการณ์ครับให้ FC สาวน้อย FC ป๋าโก้ได้เบิ่งกันตอนนี้เอาข่าวบริเวณจัดงานครับมารายงานให้ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ได้อันนี้กันโอ้ อาหารทะเล ปลาน้ำจืด สุดยอดสุดยอดสุดยอด ครับ ย่างเลยครับ ผักผลไม้ครับ น่าจะ เข้ามาครบหมดแล้วครับพี่น้องครับทีมงานครับ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนรถลำโพงมาถึงหรือยังโอ้ย้อนแสงเลยพี่น้อง ย้อนแสงสักหน่อยโอ้มาแล้วครับ รถลำโพงก็มาแล้วครับ น่าจะครบแล้วครับทีมงานครับ ทีมงานน่าจะครบแล้วครับ ทีมงานน่าจะครบแล้ว แหมสุดยอดอีหลีครับ น่าจะเริ่มตั้งแล้วครับนี่ครับบ่กว้างครับ แต่ได้ยาวครับ แต่ได้กว้างแต่ได้ยาวนี่ครับ รถลำโพงก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว รถลำโพงทีมงานน่าจะมาครบแล้วครับ เสื้อเหลืองคืองามแต่ นะ
ท่านนี่ร้านนี้
สวัสดีจ้า ไม่ได้ใส่เสื้องามเสื้อเหลืองเออเลยทั้งผัวทั้งเมีย
เอา เสียทีม
เสื้อทีมตัวนี้
คิว ทีมบ้านคิว
โอ้บ้านคิวเพิ่นเอา บ่กว้างเนาะ
อืม
ไม่กว้างแต่ยาว
บ่แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะได้พับเวทีอยู่นี่
ฮะปิดถนนเลยบ่
งานเปิดถนนเปิดเลนนี่
เอา เย็นนี้น่าจะเพิ่นไลฟ์สดไลฟ์สดเลยเด้เนาะแม่นบ่ เริ่มมื้อแรกเลยบ่
ก็เรียนครับเริ่มว่ามันเริ่มมาแรง
น่าจะเริ่มมื้อแรกเอาพี่น้องครับ
จำว่าผิด 6 วัน
มาเด้อครับผู้ใดมาบ่ได้ก็ไลฟ์สดครับ กลุ่มปิดครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจทักไปเลยครับพี่น้องครับ น่าจะเริ่มทำการแสดงแล้วครับตอนนี้
ลงแล้ว ก็ดีแต่ว่าคนไม่จอดใช่มันเดียวก็คือลง
น่าจะเริ่มทำการแสดงครับทีมบ่หลับบ่นอนครับพี่น้องครับ โอ้เอามา เบิ่งมาแย่งกันเด้อพี่น้องเลย มาเบิ่งมาแย่งกันเด้อ FC เอ้ยอย่าให้หนาลาเด้อ แถวนี้มันมีโรงงานอยู่บ่พี่น้องมีโรงงานบ่ แถวพุทธมณฑลสายหาเฮานี่พี่น้องไทยอีสานเฮาหลายบ่ ครับ มื้อนี้เป็นงานของกำนันแกะหลุดโลกครับพี่น้องครับ แกะหลุดโลก สุดยอดครับสุดยอดเอ้าเดินทางมาฮอดปลอดภัยสวัสดีพ่อ ไปแล้วเราเครื่องมือเราไปแล้วอีพ่อแหลม อีพ่อแหลมเครื่องมือไปแล้วบนเครื่องมือเราเด้ครับอุปกรณ์การแสดงเราก็ไปแล้ว เราสิไปจีจุดจั่งใดเนาะมื้อนี้เนาะมีหม้องแข่งหม้องจีหม้องจุดอยู่บ่พี่น้องบั้งไฟแถวนี้ เอา อัปเดตสถานการณ์ครับตลาดเสรีครับพี่น้องครับ เป็นตลาดสดตลาดผลไม้ครับด้านข้างครับ มาจวดจาดฟาดบึ้มนำกันล่ะพี่น้องเลยครับ ม่วน สุดยอดครับอลังการงานสร้างแน่นอนครับ ออนทัวร์ปริมณฑลกรุงเทพครับงานแรกครับมาด้วยครับถือว่าท่านเป็นผู้โชคดีครับงานแรกครับพี่น้องครับ นี่ลูกๆลงมาแล้วครับผม ลูกๆลงมาแล้ว ทีมงานเราน่าจะเบิดแล้วครับตามสายตาป๋าโก้เป็น น่าจะ ครบครับ ก็น่าจะเล่นแต่หัวค่ำล่ะพี่น้องครับ ตามที่เคยเฮาออนทัวร์เนาะเล่นแต่หัวค่ำครับอาจจะเลิกไม่ดึกครับ6 ทุ่มตี 1หรือบางทีอาจจะได้ถึงตี 2ครับพี่น้องครับ เขตเมืองครับพี่น้องครับเอาก็แล้วแต่ผู้เพิ่นประสานงานแล้วแต่เพิ่นผู้เพิ่นมี ความรับผิดชอบนะจะประสานได้ว่าจะได้ประสานได้แนวใดเนาะพี่น้องเนาะเอา อัปเดตสถานการณ์ต่อ คลิปหน้าครับพี่น้องเอาฝากช่องป๋าโก้ครับ ป๋าโก้เด้อครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับมาเบิ่งมาแย่งกันครับพี่น้องครับบ่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วครับ หลังจากที่จบฤดูกาลไปก็เกือบ 2-3 เดือนหมดแล้วครับ บ่ได้ ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเอากลับมาแล้วครับเปิดการมองเห็นครับ เปิดค่าการมองเห็นบอกครับว่าพี่น้องครับเอาพี่น้องครับผม คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งวันนี้ทั้งวันครับ ป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับสวัสดีครับ